I have a phobia, a fear of the dark, afraid to shoot strangers, the animal talks. Guns scare me shitless,
สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ระบบ เอ ไอ นะครับวันนี้นะครับผมอยากจะ มาอวยพรนะครับให้พี่น้องที่ดูช่องนี้อยู่นะครับและพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเข้ามารับ ชมรับฟังช่องนี้นะครับให้มีความสุขมากๆเลยนะครับกับปี สองพันยี่สิบ ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะครับและก็ปี สองพันสิบเก้า ที่กำลังจะผ่านไปนะครับพี่น้องคนไหนนะครับที่มีปัญหา ร้อนใจนะครับหรือมีปัญหาในอดีตทั้งหมดนะครับขอให้ผ่านไปด้วยดีนะครับและให้พี่น้องได้ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับกับในชีวิต และก็สิ่งสำคัญนะครับพี่น้องสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินจำนวนมหาศาลมาปลดเปลื้องหนี้สินในภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ให้ได้นะครับและผมจะเป็นกำลังใจช่วยพี่น้องทุกคนนะครับให้ขับเคลื่อนและก็ฝ่าฟันเศรษฐกิจตอนนี้ไปให้ได้นะครับพี่น้องต้องเอ่อมุ่งมั่นนะครับและอดทนกันหน่อยนะครับในภาวะเช่นนี้นะครับและสิ่งที่ผมจะให้ ของขวัญพี่น้องปีใหม่ปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับเป็นสิ่งที่มันสามารถที่ทำให้พี่น้องไปจับเงินล้านได้นะครับในปี สองพันยี่สิบ นะครับหากพี่น้องมีความตั้งใจนะครับและมีความมุ่งมั่นนะครับสูตรนี้นะครับผมได้มาจาก กูรูระดับโลกนะครับที่เราไปศึกษาทำความเข้าใจมานะครับมันกลับสวนทางกับ นักการตลาดทั้งหมดนะครับที่ทำในระบบออนไลน์อยู่ตอนนี้นะครับไม่ว่าเขาจะไปตาม สื่อโซเชียลมีเดียนะครับบอกให้ไปโฆษณาเยอะๆใน Facebook ใน Google หรือใน สื่อโซเชียลต่างๆนะครับ นั่นเป็นแค่วิธีการส่วนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีระบบบริหารจัดการ Data นะครับซึ่งหลายๆคนยังไม่เข้าใจนะครับหากเราทะลวงเปราะนี้ไปได้พี่น้องจะ unlock เงินจำนวนมหาศาลมากๆนะครับซึ่งเรารู้นะครับหากพี่น้องเดินตามพิมพ์เขียวนี้นะครับพี่น้องไปจับเงินแน่นอนนะครับและไม่ใช่ว่าเราไปตามคนอื่นนะครับจนมากเกินไปและเราก็สูญเสีย จุดยืนของตัวเองนะครับใครว่ายังไงก็ไปอย่างนั้นใครว่ายังไงก็ไปอย่างนั้นนะครับเพราะมันไม่รู้ทิศทางที่แน่นอนนะครับการที่เราจะทำเงินได้เราก็ต้องไปศึกษากับคนที่เขาทำเงินจำนวนมหาศาลดูไหมครับว่าเขาทำยังยังไงนะครับและให้เม็ดเงินนั้นออกมาได้ยังไง สิ่งนี้นะครับสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเรางมอยู่รับรองเลยว่าโอ้เหนื่อยแน่นอนนะครับ เพราะพี่น้องจะเจอข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่มีข้อมูลเยอะแยะมากมายนะ และทำให้เราไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้นะครับ บางทีก็หลงทิศหลงทางนะครับ งมอยู่นะครับ ไม่สามารถที่จะจับเงินได้จริงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะให้พี่น้องเห็นสูตรนะครับ เห็นสูตรของมันนะครับ ว่ามันจะขับเคลื่อนยังไงนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับสำคัญมากๆนะครับ พี่น้องต้องมีความต้องการก่อนนะครับ และผมมั่นใจนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูช่องนี้นะครับ มีความต้องการแน่นอน ว่าต้องการที่จะทำเงินออนไลน์ หาเงินออนไลน์ให้ได้ เพิ่มรายได้เพื่อจะไปปลดเปลื้องหนี้สินที่มีอยู่นะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ บางคนบอกไม่ต้องการเงินนะครับ เงินมีเยอะแล้ว อันนั้นก็ ไม่ต้องดูช่องนี้ก็ได้นะครับพี่น้องก็ ไปทำในสิ่งที่พี่น้องรักชอบนะครับ ส่วนคนที่ต้องการหาเงินนะครับ หรือทำเงินนะครับ ต้องการหาเงินในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ยินดีนะครับพี่น้องเข้ามารับฟังรับชมนะครับ ช่องนี้นะและให้เพื่อนๆนะครับ และคนที่ต้องการที่จะทำเงินในระบบออนไลน์ได้จริงๆนะครับ เทคโนโลยีจากกูรูระดับโลกเลยนะครับ เราคัดมาตรงนั้นเรา shortcut ตรงไปตรงนั้นเลยนะครับ เราจะไม่งมอยู่เด็ดขาดนะครับ เขาทำได้ยังไง ระดับคนที่ทำเงิน หนึ่งจุดห้า ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือน เขาทำยังไง เพราะฉะนั้นวิธีการเขาจะไม่เหมือนคนปกติทั่วไปแน่นอนครับ วิธีการจะไม่เหมือนนักการตลาดทั่วไปแน่นอน เพราะมันพิสูจแล้วว่าวิธีการที่เข้าไปในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ มันยังอยู่ในระดับที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำกัน แล้วมันก็ ไม่สามารถที่จะทะลวง ความเสถียรของเงินที่เข้ามาเข้ามาได้นะครับ แบบ passive income ได้ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับสำคัญมากๆ หากเขาหยุดเมื่อไหร่ หยุดโฆษณาเมื่อไหร่ ระบบจะหยุดลงทันที แต่สิ่งที่เราต้องการเห็นก็คือระบบยังเคลื่อนตัวมีแรงเฉื่อย ให้เงินไหลเข้ากระเป๋าของเขาแบบ passive ซึ่งตรงนี้นะครับ จุดนี้แหละครับสำคัญมากๆนะครับ จุดที่พี่น้องต้องโฟกัสนะครับ จดไว้เลยนะครับ ก็คือความเชื่อนะครับ พี่น้องจะต้องบวก ความเชื่อเข้าไปนะครับ เมื่อกี้มีความต้องการใช่ไหมครับ สมการมันจะเป็นความต้องการของพี่น้องที่ต้องการเงิน ถามว่าต้องการเงินเท่าไหร่ล่ะ ต้องเขียนเป้าที่พี่น้องต้องการนะครับ แล้วบวกกับความเชื่อ บางคนว่าหนูต้องการทุกคนต้องการหมด ยกมือต้องการหมดนะครับ เงินนะครับ แต่พอเอาเข้าจริงๆเชื่อไหมว่าทำเงินได้ บางคนไม่กล้าคิด นะครับบางคนบอกทำเงินล้าน เออมันไม่เคยแตะเลยนะมันแค่หลักพันหลักหมื่นเองแล้วจะไปทำหลักล้านได้เห็นไหมครับความเชื่อมันไม่มี เมื่อสมการไม่มีความเชื่ออยู่ตรงนั้นมันเกิดผลลัพธ์ไหมครับ ผลลัพธ์มันก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นความต้องการเงินนะครับต้องบวกกับความเชื่อว่าพี่น้องไปจับเงินได้นะครับและจำนวนมากด้วย ต้องเชื่ออย่างสนิทใจเลยนะครับ ไม่งั้นพี่น้องจะเลิกเอาง่ายๆนะครับ พอสองตัวนี้บวกกันแล้วเนี่ยพี่น้องต้องมีอะไรครับต้องมีพิมพ์เขียว และพิมพ์เขียวระดับไม่ธรรมดาด้วยนะครับต้องเป็นเส้นทางที่ พวกระดับโลกเขาทำกันเดินยังไงได้เงิน หนึ่งจุดห้า ล้านต่อเดือนทำยังไง ต้องไปเรียนจากพวกอย่างนั้นมาแล้วไปทำจากคนที่สำเร็จระดับนั้นมานะครับและพิมพ์เขียวพวกนั้นนะครับเรา เอ่อถูกโค้ชมานะครับแล้วก็นำมา implement มันได้ผลนะครับแต่ curve ของมันนะครับมันอยู่ใน progress ที่มันสามารถ generate เงินแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงจุดนี้นะครับพี่น้องต้องเข้ามาศึกษาทำความเข้าใจมันเมื่อกี้สมการมีตัวแรกก็คือความต้องการแล้วถูกไหมครับตัวที่สองก็คือมีความเชื่อ ตัวที่สามคือมีพิมพ์เขียวแล้วก็ทำยังไงล่ะ เห็นไหมครับ ยังมีสามตัวนี้ยังไม่เงินยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกนะครับบอกรู้หมดแล้วแค่นี้ไหนเงินยังไม่ออกเลย มีตัวสุดท้ายอีกหนึ่งตัวก็คือพี่น้องต้องลงมือทำ นะครับตรงจุดนี้นะครับหลายๆคนโอ้ไปสัมมนาเยอะแยะมากมายกลับบ้าน ก็รู้หมดแล้วเดี๋ยวไปคุยกับเพื่อนได้แต่ไม่ทำนะครับผลลัพธ์ออกไหมครับไม่ออก เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น คนสองคนนะครับรู้เหมือนกันเลยอีกคนนะครับทำเงินได้อีกคนหนึ่งล้มเหลวเพราะว่าการ action นะครับแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นในสมการนะครับมันจะมีผลหมดเลยนะครับหากเขาไม่มีความเชื่อตรงจุดนั้นนะครับ แน่นอนมันขาด factor ตัวนี้ไปทำให้ผลลัพธ์ทำไมครับไม่ออก ถ้าเขาไม่มีพิมพ์เขียวเขาสเปะสปะงมทางหาเองในอินเทอร์เน็ตผลลัพธ์ออกไหมครับไม่ออก เห็นไหมครับ ถ้าเขามีพิมพ์เขียวถ้าเขามีความเชื่อแล้ว และเขาก็มีความต้องการเงินแล้วแต่เขาขาดการลงมือกระทำผลลัพธ์เงินออกไหมครับก็ไม่ออก และนี่ก็คือสูตรสำเร็จที่ พวกระดับโลกเขาลงมือทำแล้วเงินออกมานะครับและมีตัวเร่งอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่ล้มเลิกง่ายๆเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆตรงนี้แหละครับ ใครอึดกว่ากันตรงนี้แหละครับบางคนบอกเจอปัญหานี้เนี่ยโอ้ย เห็นไหมเหมือนโดนน้ำร้อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เฮ้ยมันวิธีแก้ปัญหาทำยังไงโค้ชมันแก้ปัญหายังไงนี่ผมอยากจะสำเร็จตรงนี้เนี่ยความต้องการผมมีแล้วเนี่ยเอ่อความเชื่อผมก็มีเต็มเปี่ยมเลยบูปิ้นผมก็มีลงมือผมก็ลงมือแล้วเนี่ยเงินมันออกมายังแบบขยักขย่อน บอกถ้าเจอปัญหาเราก็ต้องไม่ยอมแพ้ ปรับจูนครับจูนจูนเครื่องนะครับ นำไปประกอบนะครับ ในการที่จะ เดินเกมออนไลน์ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ หากพี่น้องทำได้ตามนี้นะครับ พี่น้อง unlock unlock เงินนะครับจำนวนมากกว่า หนึ่ง ล้านเนี่ยสองล้าน สาม ล้านเนี่ยเรื่องเล็กเลยครับ เรื่องเล็ก เพราะฉะนั้นจุดที่มันสามารถที่ unlock มาแล้วที่ผมได้สัมผัสมาแล้วเนี่ยมันทำอย่างนี้ได้จริง ๆนะครับ เมื่อมันทำอย่างนี้ได้พี่น้องก็ทำได้ คนอื่นก็ทำได้ ใครๆก็ทำได้นะครับ มันไม่จำเป็นโอ้ต้องรู้ระดับโค้ดว่าโอ้ต้องเขียนโค้ดยังไงในคอมพิวเตอร์นะครับ มันไม่จำเป็นนะครับถึงระดับนั้นนะครับ คนทั่วไปนะครับพี่น้องที่ทั่วไปที่ยังไม่รู้เรื่อง marketing ออนไลน์ ยังไม่รู้เรื่องระบบการไปทำการตลาดนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ก็เข้าเข้ามาเรียนแล้วก็สามารถทำได้นะครับทำได้หมดนะครับ ถ้าพี่น้องมีความต้องการ ถ้าพี่น้องมีความเชื่อ และถ้าพี่น้องมีพิมพ์เขียวที่ถูกต้อง เดินไม่สเปะสปะนะครับ มีพิมพ์เขียวที่ถูกต้องมุ่งหน้าโฟกัสไปตรงจุดนั้นเลย พี่น้องจะเจอหนทางที่ประสบผลสำเร็จ และอีกข้อหนึ่งอย่าลืมนะครับ ลงมือทำบางคนทำแบบขยักขย่อนนะครับ เจอปัญหาอุ้ย มันน่าจะเป็นอย่างนู้นอีกไหมน่าจะเป็นอย่างนี้อีกไหมนะครับบางคนบอกโอ้โหเก่งใช่ต้องใช้ความคิดตัวเองปรับปรุงจนเป็นสูตรแบบ อะไรก็ไม่รู้นะครับ เข้าป่าเข้าดงไปเลยนะครับ ก็เมื่อเขาสำเร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องเดิน route นั้นไป แล้วก็ทำทุก step ที่ว่ามา ถ้าไม่ได้ตามนั้นก็จูน จูนในแนวทาง route ที่เดินตรงนั้นนะครับ แล้วมันก็จะสำเร็จตาม pattern นั้นนะครับ ไม่จำเป็นนะครับต้องพึ่งกับระบบเดิมๆเก่าๆนะครับ แล้วก็ หลายๆท่านนะครับ พยายามหาข้อมูลนะครับ พยายามหาข้อมูลว่าทำยังไงตรงจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่เราได้พิสูจมาเยอะแล้วนะครับ ไปเรียนกับ คนที่สำเร็จไม่ใช่ระดับ ปกติธรรมดานะครับ ที่เขาทำได้ระดับ หนึ่งจุดห้า ล้านต่อเดือน ยู เอส ดอลลาร์ด้วยนะครับ ไม่ใช่เงินบาทไทย ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราควรจะนำมาศึกษาเป็นอย่างยิ่งนะครับ และก็ทำแก้วน้ำให้เรา พร้อมรับไว้นะครับ พร้อมรับข้อมูลใหม่ๆนะครับพี่น้องเปิดใจพร้อมรับข้อมูลใหม่ๆ เพราะทุกวินาทีโลกมันเปลี่ยน ระบบออนไลน์มันเปลี่ยนข้อมูลมันเปลี่ยนวิธีหาเงินเปลี่ยนเปลี่ยนหมดแล้วครับตอนนี้เปลี่ยนหมดแล้วนะครับมหาลัยนะครับ ได้รับผลกระทบมากนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็ระบบ e-learning นะครับผ่านระบบมือถือผ่านระบบคอมพิวเตอร์นะครับถูกนำมาประยุกต์ใช้มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะศึกษา ด้วยตัวเองได้อย่างรวดเร็วนะครับและใครบอกปิดกั้นไม่ยอมศึกษาเลยฉันจะอยู่ในโลกเก่านี่โอ้โหดูไม่จืดเลยครับ ดูไม่จืดเลยว่าเขาจะใช้ชีวิตอย่างไรนะครับในโลกที่มันกำลังจะเปลี่ยนตัวเร็วมากในยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นี้นะครับครับและนั่นก็คือวิธีการนะครับที่พี่น้องนำมาปรับประยุกต์นะครับในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับในส่วนคนที่มีปัญหานะครับไม่ว่าจะเรื่องหนี้สินเยอะแยะมากมายนะครับบัตรเครดงเครดิตหนี้บ้านหนี้รถแล้วไหนจะเอามาส่งโน่นนี่นั่นอีกนะครับเป็นกำลังใจช่วยนะครับ ผมเข้าใจนะครับเข้าใจนะครับสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับพี่น้อง ประหยัดมันก็ได้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่มันจะไม่สามารถ cover หนี้สินตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเร่งเอาความรู้ใส่ตนเองด่วนเพื่อเอาเงินเข้านะครับ การที่จะกลบหนี้สินพวกนั้นได้พี่น้องต้องนำเงินปริมาณมากกว่ารายจ่ายเข้ามาโดยด่วนนะครับ แล้วถามว่าชั่วโมงนี้ตอนนี้ ถ้าพี่น้องไปเปิดร้านเปิดร้านกาแฟทำธุรกิจขายโน่นนี่นั่นนะครับเป็นในโลกเก่าไปเปิดร้านในโลกเก่าเตรียมตัวม้วนเสือเลยนะครับ เพราะทำไมครับต้นทุนมันจะถาโถมมาที่พี่น้องในขณะที่น้องยังขายของไม่ได้ เห็นไหมครับตรงนี้สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องทำไมครับนำเทคโนโลยีใหม่อะไรล่ะที่สามารถที่จะ ไปในเทรนด์นั้นนะครับแล้วสามารถที่จะ leverage ตัวเราเองเพียงคนเดียวไม่จำเป็นต้องมีลูกน้องมีแค่คอมพิวเตอร์แล้วไปทำเงินออนไลน์ได้มีวิธีไหนล่ะ เข้าไปในระบบออนไลน์ นะครับแล้วศึกษาครับเพราะในระบบออนไลน์มันมีหลาย business model นะครับมีทั้ง e-commerce มีทั้ง dropshipping มีทั้ง รายละเอียดไปเอารายได้นะครับจากพวก การทำเอเจนต์นะครับ มีอีกหลายอย่างนะครับแต่วิธีไหนนะครับ ที่จะทำให้พี่ๆน้องๆนะครับ เหนื่อยครั้งแรก แล้วมีเครื่องมือทุ่นแรง ในการที่จะทำให้เงินมันไหลเข้ามาแบบหลายเส้นทางนะครับ และตัวที่เราวิเคราะห์ มันจะเป็นเทรนด์นะครับในอนาคตเราไม่ต้องสต็อกของ เราไม่ต้องเอ่อ ส่งสินค้าเราไม่ต้องไปเอาสินค้ามาจากจีน นั่นก็คือ Affiliate Marketing เชื่อมต่อกับระบบที่เราเรียกว่า Hybrid นะครับ พี่น้องมี Ecosystem พี่น้องมี Smart Base พี่น้องรู้วิธีการทำ Affiliate Marketing ตรงนี้นะครับอยู่ได้สบายมากเลยนะครับ ผมบอกเลยสบายมากนะครับในยุค ดิจิตอล สี่จุดศูนย์ เพราะเพราะทำไมครับเพราะพี่น้องเนี่ย ลอยอยู่กับระดับการ float ของเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะ product ตัวไหนเกิดดับยังไงนะครับเราก็สามารถที่จะเอาระบบเราไปเชื่อมต่อได้ไม่ยากนัก ตัวไหนดับเราถอดปลั๊กออกไปเชื่อมตัวที่มัน รุ่งขึ้นมา เห็นไหมครับเพราะการอัตราการเกิดดับของสินค้านะครับต่อไปมันจะเร็วนะครับ มันจะไม่เหมือนกับอดีตแล้วนะครับที่บอกโอ้จะกินกันระยะยาวเสือนอนกิน เรียบร้อยนะครับเสือนอนหิวแห้งแน่นอนนะครับ เอาแล้วนะครับตรงนี้นะครับพี่น้องเข้ามาศึกษาตั้งใจนะครับตามสูตรที่ผมบอกไว้เนี่ยนะครับไม่พลาดตามนี้นะครับและปี สองพันยี่สิบ นี้ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับประสบผลสำเร็จนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งผมอยากเห็นพี่น้องมีเงินในกระเป๋าเยอะจริงๆนะครับ และอยากให้คนไทยนะครับมีเงินเยอะมากขึ้น เศรษฐกิจในครัวเรือนนะครับปลดเปลื้องหนี้สินให้ได้นะครับเมื่อเราปลดเปลื้องหนี้สินได้สุขภาพจิตพี่น้องก็ดีขึ้น ความสัมพันธ์ในครอบครัวต่างๆดีขึ้น นะครับ เราจะทำอะไรก็ได้ทำนะครับเราสามารถที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ผู้อื่นได้ ถามว่าถ้าเรายังไม่มีเงินเราจะเอื้อเฟื้อได้ไหมครับ แม้กระทั่งทำบุญเราก็ยังไม่มีเงินที่จะออกไปทำบุญเลยเห็นไหมครับ มันต้องมีเงินก่อน มองเงินคือเป็น ตัวกลางแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเราอยู่ในระบบทุนนิยมครับมันต้องเอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยนะครับอย่าไปรังเกียจเดียดฉันมันเลยนะครับ เพียงแต่เราใช้มันให้เป็นแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการนะครับพี่น้องก็ต้องทำตัวให้เป็นผู้รู้นะครับ แล้วก็ตื่นรู้นะครับและทำจิตใจให้เบิกบานอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสนะครับมองโลกในแง่บวกนะครับอันไหนลบๆทิ้งไว้อันไหนข่าวไหนที่มันมาลบๆมาก ก็วางๆซะบ้างนะครับอย่าไปจับจิตกับมันมากนะครับมันจะไม่สร้าง อรรถประโยชน์ส่วนเพิ่มให้พี่น้องเลยนะครับและวันนี้นะครับผม หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่น้องทุกคนนะครับมีเงินเข้ามาเยอะๆจากหลายเส้นทางมีสุขภาพแข็งแรงนะครับในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับและ ให้พี่น้องทุกคนนะครับประสบผลสำเร็จนะครับมีความรู้แตกฉานมากๆนะครับและก็นำความรู้นั้นมาเป็นประโยชน์กับตัวพี่น้องเองนะครับและก็ครอบครัวและผู้อื่นในสังคมนะครับวันนี้ผมต้องขออนุญาตกลับลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันแชร์ ให้เพื่อนๆนะครับให้พี่ๆน้องนะครับได้รับรู้กันเยอะๆนะครับว่าสูตรสมการนะครับมันเป็นยังไงนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตกลับลาพี่น้องไปก่อนนะครับมีความสุขปีใหม่ สองพันยี่สิบ มากๆครับ สวัสดีครับ
I have a phobia, a fear of the dark, afraid to shoot strangers, the animal talks. Guns scare me shitless, but love guns, my friend. The sentinel's coming, but is The end. Riding on this crazy train, I'm going paranoid. Watch me lose my mind and break the law. I'm a metal machine. It's close to midnight and it's barking at the moon. I'm a metal machine. Rainbow in the dark is shining. An only metal machine. It's close to midnight and it's barking at the